เฮ็ดแล้วละจ้าพี่น้องขานี่ค่ะเมนูหลักก้อยบักหอยปังค่ะ ก้อยบักหอยปังส่วนนี้กับเมนูรอง แกงเห็ดที่เก็บมาเมื่อวานค่ะพี่น้องที่ขึ้นภูเขาไปเก็บนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจูนสิเขียนลงชื่อให้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะจูนมากวักแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้5 โมงแลงนี่แหละจ้าจูนอยากกินก้อยหอยปังค่ะเอามาจากไทยพุ่นละจ้ามาจากกาฬสินธุ์แช่แข็งเอาค่ะอันนี้เห็ดที่ไปเก็บเมื่อวานค่ะเดี๋ยวจูนสิเขียนชื่อให้เนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษค่ะ มาจากพี่น้องข้าวเหนียวกะติบบักใหญ่ค่ะ The time now 5 p.m. I'm going to have spicy wild clam salad. I will give the name, English name, and this one is spicy mushroom soup from yesterday, wild mushroom. I picked it up yesterday. Come and enjoy with me. This is my sticky rice. Come, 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 come. มาจ้ะ อุ้ยก่อนสิกินให้มึงได้มาแล้วจ้ะ ผักชีลาวพี่น้องจึงไปตลาดมา ดิว ซื้อมา4 กรัม วันที่นี่สิกินให้สะใจเลยค่ะไม่ได้กินโดนแล้ว แบบหลายๆแบบนี้ไม่ได้กินโดนแล้วมาจากวันที่นี่มา เบาโดนหลาย หิวหิว ข้าวเหนียวสุดยอดข้าวเหนียวนางงาม จ้ามันนี่ตอบคอมเมนต์อยู่จ้าพี่น้อง มื่อนี้วันอาทิตย์ ไปตลาด ตลาดนัดคนพื้นเมือง มาค่ะจูนจะลุยแล้วค่ะนี่แหละ ก้อยบักหอยปังเสียดายบ่มีเห็น <laughs> ไข่มดแดงมดแดงค่ะ จูนใส่หมักหน้า ให้มันเปรี้ยวๆเอาค่ะ เพอบ้านเฮากันเฮ็ดเพิ่นก็ใส่ มดแดงเนาะค่ะเนาะ เอาให้มดแดงกัดค่ะห้างมดแดง แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันค่ะ ว่าเหมือนทั้งผู้หมอก หมอกร้ายค่ะที่จุดเอาคลิปลงให้เมืองอะไรค่ะ ทัศนียภาพบ่ดีเลยค่ะมองไปทางไหนก็บ่เห็นหยัง ไปผู้เดียวหลงป่าแน่นอนค่ะ แต่ถ้าขันยาง ตามถนน ที่เขามีให้ยางกับบ่หลง แต่พวกจุนกับแฟนไม่ได้ย่างตามถนนที่เขามีให้ย่างแล้วค่ะ เพราะย่างหาเห็ด คันไปผู้เดียวหลงอีหลี มาลวกกระสุนค่ะ อึมครึมคักมั้งค่ะน้ำสิออกเหนียวๆหน่อย กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ คล้ายๆเห็ดละโงกบ้านเฮาค่ะ ตอนที่จูนล่างจูนต้องแช่เกลือจูนล่างสามน้ำ กรุบกรับกรุบกรับดีก็ยังค่ะ เขาก็เหนียว <laughs> ขอโทษแล้วจ้ะ ขอแห่งเขานะ แซ่บดี จุนใส่ อันนี้ค่ะ ใบโหระพา ใบผักขมฝรั่ง ใบผักชีลาว หอม พริกลูกโดด หอมหอมพี่น้อง ส่วนน้ำซุปนี่ ที่เห็นเขียวๆ คือน้ำผักขมฝรั่งปั่นค่ะ ปั่นแล้วก็เอาแต่น้ำค่ะ มีคุณค่าเหมือนกัน มีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกัน หมกพริกหน่วยเดียวมาเผ็ดค่ะ แซ่บอีหลีอีหลอ <laughs> ถูกใจค่ะพี่น้อง ไปหาเห็ดป่าบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บเฮาสิกินเด้ค่ะเฮาต้องเอามาเช็ค เอามาสอบถามเอามาตรวจให้เรียบร้อยก่อน เพราะเป็นครั้งแรกของจูนนะคะ ที่จูนเก็บมา เห็ดทุกชนิด ที่จูนเมือง จูนก็ต้องเช็คในอินเทอร์เน็ตในหนังสือก่อนค่ะ บ่แม่นว่าผู้ใดว่ากินได้ก็กินซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้เด้ค่ะ กินผิดมาก็คือตายอย่างเดียว <laughs> จุนบอกใน อันนี้เห็ดนะคะ ในเว็บของเห็ด เว็บเพจ บ่ตายกับข้างเหลือง เขาต้องให้แน่ใจก่อนค่ะจังกิน อันนี้เช็คแล้วเช็คอีก มึงดอกเป็นจั่งใด มึงขาเป็นแบบใด มีคนกินบ่ เช็คเว็บ ของอังกฤษเสร็จปุ๊บ ของเยอรมันอีก ของสเปนอีก ถึงกล้ากิน <laughs> อยู่ในเพจเห็ด เก็บเห็ดตังอะไรอย่างก่อน มันก็ลืมซื้อ เป็นเพจที่เพิ่นให้ความรู้มาจ้ะ ผู้ใดมีข้อมูลอยากจะถามก็มาถาม ใครมีประสบการณ์ เรื่องเห็ดก็มาบอกกันเห็นไหมจ๊ะ ว่าอันนี้กินได้ อันนี้กินบ่ได้ เพราะว่าคนที่เพิ่นอยู่พี่โดนเพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นก็มีประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวเพิ่งมา เอ้ยเพิ่งอันทรายแล้วใหม่ๆ เหนียวติดมือดีจะนาย นี่ค่ะหอยปัง มันจะหน่วยใหญ่ๆค่ะ อุ้ย ถุงสุดท้าย ข้าวเหนียวติดมือ ติดมือหายก็เล่นขี้ตมอยู่บ้าน <laughs> เล่นข้าวเหนียวอะค่ะ เล่นดินเหนียวสันดอก ติดดีแต่นาย <laughs> แหนเข่าค่ะแหนเข่า ซื้อมามือนี่เหรอค่ะมือนี่แต่ใบบ่งาม แต่สดดี เฮ็ดแล้วก็ล้างผักมันก็เลย บ่สะเด็ดน้ำค่ะ เอาจุ่มเดียวนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปจุนจะเอาลงให้มึงนะคะว่าเฮ็ดอันใดเพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นที่จุนอัปโหลดลงไปค่ะ แฟนคลับอาจสิ มองภาพบ่ออกว่าเฮ็ดอันใดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดที่ตรงกลางเป็นสุ่มๆจักหน่อยนะจ๊ะนั่นแหละ เฮ็ดนั่นแหละค่ะ แซ่บ คือเฮ็ดละโงกค่ะ นึบนับนึบนับดีครับ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ ข้าวเหนียวมันสมซื่อข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง อากาศอึมครึมครับ ข้าวเหนียวอีพ่อแม่เอ้ย เหนียวอีหลีอีหลอ ถูกใจ นึกว่ามันเห็ดละโงก มันเมินจักหน่อยซะ เมินดีจักหน่อยค่ะ ตรงหน้าเห็ดมันสิเหนียวๆจักหน่อยค่ะ แว็กซี่ค่ะ <laughs> ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นแว็กซี่ ตรงหน้าเห็ดเนี่ยค่ะมันสิเหนียวๆ ครับ จุนมาหอดเฮียนแล้วจุนมาเช็คมึงว่าเป็นเห็ดกินได้ จุนบอกแฟนจุนสิได้ดอกนั่นเด้ดอกที่จุนเอาไว้ไหมจ๊ะดอกปักใหญ่ <laughs> จุนว่ามันเป็นดอกบานครั้งแล้วจุนเลยบ่เอามา เอาอีกคำก่อนค่ะก่อนสิล่า กินบ่หมดบ่ทิ้งค่ะบ่ทิ้ง เหลือกินเจ้าของบ่เป็นหยัง อ้ำค่ะ หอม ถูกใจแกงเห็ดครับ โอเคเนาะจ้าจุนสิขอลาแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้กินแซ่บๆค่ะแซ่บคักอาหารมื้อนี้ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายค่ะ
What do you say? When the wind blows and moves the branches and the rocks fall. Now.